สวัสดีครับ มาพบกันกับ Thasith Channel อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิว เอ เอส เอ็ม อาร์ ครั้งที่สี่นะครับ ก็จะรีวิวสองอย่างเลย ก็จะมีคอนเฟกต์อบน้ำผึ้งคาราเมลแล้วก็บราวนี่นะครับ ก่อนแรกเลยนะครับ เราจะมาดูว่าวัตถุดิบของการทำคอนเฟกต์อันนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรครับ ก็จะมีลูกเกดนะครับ มีคอนเฟกต์มีเม็ดฟักทอง แล้วก็แอลมอนด์แท่งครับ โอเคนะครับ เราจะมาชิมคอนเฟกต์กันนะครับ อร่อยมากเลยครับ กรอบด้วยครับ เรามาชิมกันเลย อร่อยมากเลยครับ คือทั้งสองจานเนี่ยแน่นมากเลยครับ ใช้วัตถุดิบแบบจานล้นเลยละครับ
จานล้นเลยละครับ
จานล้นเลยละครับ
ถ้าใครสนใจทั้งสองอันอันนี้นะครับ ก็สามารถ inbox เพิ่มเติมรายละเอียดกันได้นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็ขอจบคลิปแล้วนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 งด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย